หัวข้อหลักของ CNTP ครั้งที่ 3 ในวันนี้ จะเป็นหัวข้อที่เอาใจผู้เล่นสายฟรีแบบ super free to play เป็นอย่างมากเลย เพราะมันจะเป็นการรีวิวตัวละคร 3-4 ดาวที่มันน่าขึ้นเป็น 6 ดาวมากๆ แต่สายเปย์ฟังได้ไหมคำตอบ ฟังได้จ้า เพราะว่าเอาไปประยุกต์ในการเล่นทีมหออาชีพก็ได้ใช้แน่นอน รวมทั้งเดี๋ยวจะมีการสอนวิธีการจัดทีม 3-4 ดาวแบบง่ายๆมาฝากกันนะฮะ ก่อนที่จะเข้าสู่รายการในวันนี้ บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ M2N เติมเกมครับผม สามารถกดลิงก์ Facebook และ Line ได้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้เลย ท็อป 3 ของนักรบประกอบไปด้วยซีกริต ทริส และนาน่านะจ๊ะ จะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าซีกริตเนี้ยของดีที่สุดก็คือการลดต้านทานดาบต้นเกมนี่แหละ ที่ถูกขยายให้นานขึ้น แล้วก็มีท่าโจมตีที่ตีได้ 3-4 ฮิต ส่วนทริสนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ก็ตี 3-4 ฮิตได้เหมือนกัน แล้วก็มีฟังก์ชันที่ทำให้ฮิลแถวหน้าแถมแจก buff กายภาพ ก็คือ buff โจมตีกายภาพให้กับเพื่อนแถวหน้านะจ๊ะ ส่วนนันน่าอันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเน้น debuff ป้องกันกายภาพ แล้วก็สามารถโค ulti ป้องกันกายภาพใส่ศัตรูเพื่อ combo กับลูเซต้าและบิลลี่ได้นะจ๊ะ top 3 ของนักค้านะฮะ จริงๆก็คัดมาจาก 4 ดาวล้วนเลย ก็จะมีเปีย เฮลกา และก็บารัตนะ โดยตัวน้องเปียเนี่ย เอาจริงๆแล้วไม่ได้เล่นแค่ทีม 4 ดาวล้วนได้อย่างเดียวนะ ทีม 6 ดาวที่มาจาก 5 ดาวแท้ก็สามารถใช้ได้ และแทบจะใช้เปียเยอะมากกว่ากิลเดอรอยและเทซ่าเสียอีกนะ เพราะมีทั้งแจกต้านทานหอก เพิ่ม ulti โจมตีกายภาพ แล้วก็ combo สมทบที่ทำให้ทีมหอกมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากไปร่วมตีกับพี่พาดหรือพาทิชิโอในอนาคตที่จะใกล้ถึงนี้นะจ๊ะ ส่วนเฮลกาอันนี้โชคดีเลย ถึงจะแทงได้ที่เลือดเต็ม แต่ point หลักก็คือการลดพลังโจมตีกายภาพต้นเกม ซึ่งมองว่าก็ยังใช้ได้ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะ แล้วก็ของบาราดก็จะเป็นกระเป๋าเพิ่ม damage หอกให้กับเพื่อนข้างหน้า จึงถูกออกแบบว่าให้เป็น damage สมทบคอยช่วยเพื่อนหอกอีกหนึ่งคนที่อยู่คู่กับเขานะจ๊ะ ส่วน top 3 โจรนะฮะ อย่าลืมพี่คาร์ดเด็ดขาดเลยนะ เพราะพี่คาร์ดสามารถลดโจมตีเป้าเดี่ยวได้แบบสองข้างเนาะทั้งกายและเวท แล้วก็ช่วงต้นเกมแรกๆเนี่ยเขาก็จะเน้นกายภาพนะ แต่ late game เนี่ยเขาเน้น damage ลมและเน้นแบบ nuke จะดูดีกว่ามาก แล้วก็มีฟังก์ชัน heal แถวหน้า ถ้าเกิดอัปเกรดไปถึงขั้นสุดอย่างเต็มกำลัง ต่อมาก็คือน้องเบเร่นะฮะ มาจาก 3 ดาว และข้อดีที่น่าสนใจคือ ถ้าน้องเขาอะเบรกโล่สำเร็จนะ ก็จะมีการแจกลด passive พลังโจมตีกาย แล้วก็ป้องกันกายภาพด้วย แล้วก็มีท่าบางท่าที่เบรกโล่แล้ว hit and run move เข้าไปแถวหลังได้ แล้วก็ulti ลดป้องกันที่ค่อนข้างเข้มข้นและ combo กับนาน่าและลูเซดาได้นะฮะ ส่วนคนที่ 3 พีเครสนะฮะ โจร damage ที่ลดป้องกันกายภาพได้ ซึ่งแก้ปัญหาที่เวลาเลือดขาดเนี่ยเขาจะกัดเลือดตัวเองแล้วก็ทำ damage ได้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่แก้ปัญหาได้ดีมากทำให้พี่เคสเป็นโจร damage ที่ใช้แน่นอน ส่วนอาร์เซไลท์จริงๆ ติดอันดับ 4 นะ แต่ถ้าไปอยู่ทีมน้ำแข็ง ถ้าจะปั้นแนะนำให้ปั้นเลยจ้ะ ต่อมาก็ top 3 ของเภสัชกรนะจ๊ะพบเอก็ได้เช็คดูแล้วว่า พวกนางจะอาจจะไม่ได้เด่น damage เท่าไหร่นะ แต่ความถึกทางกายภาพเนี่ยจัดว่าสูงมากก็จริง แต่ top 3 ที่เอได้คัดก็จะมีเชลบี้โรเดียน แล้วก็เมอริตนะ ซึ่งจุดเด่นๆเนี่ยก็คือเชลบี้เนี่ยตีฮิตได้เยอะมาก แล้วก็จะคอยเติม SP ให้กับเพื่อนที่ดูขาด ถึงแม้ว่าจะเน้นเป้าเดี่ยว แล้วจากนั้นเธอก็ hit and run ไปเลยจ้า แล้วก็โรเดียนเนี่ยจะเน้นแบบว่าแจกเลือดไหล แล้วก็ตีเต็มที่จะอยู่ที่ 2-3 ฮิต ส่วนเมอริตเนี่ยถ้าอัพไปถึง 6 ดาวก็จะสามารถมีท่าที่ออกตี 2 ฮิตได้ แล้วก็เป็นกระเป๋า heal ให้กับตัวข้างหน้าของแม่นางได้นะจ๊ะ top 3 ของนักล่านะฮะพบเอก็ได้คัดมาแล้วก็มี 3 คนนะ ก็จะมีลูเซดา คามิล่า และแอชรัน ส่วนเบอร์ทานนี่ก็เป็นทางเลือกสำหรับทีมสายฟ้านะจ๊ะ ถ้าสนใจก็แนะนำว่าบังคับให้ปั้นเนาะ ลูเซต้าเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย buff receiver ที่ทำให้เพื่อนแถวหน้าที่เป็นคู่หูกับนางเนี่ยสามารถรับ buff เพิ่มไปอีก1 turn เนาะและนอกจากนี้ก็ยังสร้างไอ้นี่นะ ลดพลังป้องกันกายภาพจาก skill ทั่วไปแล้วก็ skill ulti ได้นะ ส่วนคามิล่าอันนี้ก็จะมี ulti ที่สามารถเพิ่ม damage ธนูได้ แล้วก็ลดต้านทานธนูได้เช่นกันนะแอสลันต้องขอบอกสารภาพความจริงเลยว่า โอ้โหแอชลันเนี่ยพี่แกเนี่ยมี skill ตีติดคีย์ได้หลายประเภทมากเลยทำให้แก้ปัญหาสำหรับศัตรูที่กลาง โล่ไม่กันคลิได้อย่างแน่นอนจ้า ต่อมาก็เป็น top 3 ของคลาสขวัญใจวัยรุ่นสำหรับสาย heal นะฮะ ก็คือของคลาสนักบุญนะ อย่างที่ทราบกันดีเซดิกกับเมนโนในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะเน้น healer เป็นหลักนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวพอ late game มันก็จะมีบทแยกย้ายกันไปเซดิกสามารถเน้นไปสายกายภาพได้เมนโนก็เน้นไปสายเวทลมได้เนาะอันดับ 3 ก็จะเป็นมาเดลีนมาเดลีนนี้จะค่อนข้างเน้นไปทาง balance มากกว่า เพราะทั้งเน้นทั้งตีกายภาพแล้วก็ควบกับ heal ที่ต้องใช้พลังโจมตีเวทเสริมเข้าไปด้วยนะ ส่วนลาโมนาถ้าหากใครจะปั้นสำหรับทีมน้ำแข็งก็สามารถปั้นเธอได้เพราะเธอจะยิง3 hit แล้วก็ hit and run เพื่อให้ตัวคู่หูของเธอนั้น heal ได้อย่างง่ายดายจ้า top 3 ของนักวิชาการนะ ถ้ามองเป็นเรื่องของส่วนรวมนะ อันดับ1อ่ะพบเอสให้ลอร่าเลย เพราะว่าลอร่าเนี่ยมีความสามารถในการลดป้องกันเวทต้นเกมได้เยอะมากขึ้นเนาะแล้วก็มียิงสายฟ้าได้โอ้โห1-3 ฮิตเลยเนาะ โนเอลเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าปั้นดีๆเนี่ยเหมือนกับได้ 5 ดาวที่ชุบมาจาก 4 ดาวอะเทียบเท่ากับความแรงนะตอนนี้คือ 5 ดาวจากตู้กาชาเลยก็ว่าได้เนี่ยน่าปั้นมากถ้าเอามาทำเป็น damage ลมหลักเนาะ ส่วนเพเรดี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมากเนาะถึงจะมีเพิ่มเติมฟังก์ชันก็คือแจก debuff เผาไหม้เพื่อตัดโล่โดยการ fix dam damage เวทแล้วก็ตัดโล่แต่จะไม่ตัดจาก 1 ไป 0 เนาะ ข้อดีของเปเรดี้ที่ใช้บ่อยก็คือการส่องจุดอ่อนนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เล่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งนะมันจะมีบางอย่างที่คิดว่าอย่าเพิ่งเสียเวลาปั้นนะตอนนี้นะจ๊ะ ส่วน top 3 ของ dancer นี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า โอ้โหอีฟลินเธอเป็น 3 ดาวนะยะ แต่ทำไมเธอได้ที่ 1 คำตอบก็คือ เธอมี TP อันใหม่ที่สามารถ buff พลังโจมตี 2 ข้าง พลังป้องกัน 2 ข้างอย่างละ 10% ถึงแม้ว่าจะเข้มข้นน้อยกว่าพี่ๆ4ดาวของเธอ แต่ก็ยังเสริมความถึกได้นะ โดยส่วนตัวเอฟลินเนี่ยถ้าได้นี่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะที่จะใช้ เพราะว่า buff แบบเสริมความแรงแล้วก็เสริมถึกด้วย รองลงมานี่แมเบลก็จะเอาไว้แบบคล้ายๆบทเดียวกับลูเซต้าเลยเป็น buff receiver ให้กับคู่หูของนางเนาะแล้วก็ถ้าเน้นสายเวทก็คือใช้ buff ของนางได้ นางเสริมป้องกันเวทด้วยนะ แล้วก็ต้านทานลมด้วยไอริสนี่ก็ดีนะ เพราะว่ามีทั้ง buff โจมตีกายภาพลดต้านทานพัด แล้วก็เสริม ulti buff โจมตีให้ด้วย เอาไว้ combo กับอีฟลินได้นะจ๊ะ สำหรับตัวละคร 3-4 ดาวที่ได้ใช้จริงในการจัดทีมนะจ๊ะ ผมเองก็จะบอกไว้เลยว่า 5 ตัวบังคับนะ จะเป็นไฮไลท์สีขาวนะ ได้แก่คาสเปีย อีฟลิน เซดิก แล้วก็เมโนนะ ส่วนไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยจะปรับตามสถานการณ์ที่เจอนะ สมมติว่าถ้าเจอโจทย์ที่เป็นดาบนะ debuff ก็ควรจะใช้เป็นเครสซิกิต แล้วก็ทริสเนาะ ส่วนถ้าโจทย์เป็นเวทละพบเอสใช้เครสไม่ได้จะใช้ใครคำตอบใช้โนเอลนั่นแหละฮะหรือว่าจะใช้รอร่าก็ได้นะ แนะนำให้2ตัวเลยแต่ส่วนตัวนะพบเอสแนะนำรอร่าดีกว่าเนาะ แล้วก็อาจจะเพิ่มฟังก์ชันนะ ถ้า เจอทีมไฟก็อาจจะใช้ไอ้นี่เลย ก็คือใช้เปเรดี้แล้วก็ตัวยิงไฟเพิ่มอีกหนึ่ง แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งก็จะเป็นอาร์ซีไรต์กับรามอน่า อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะ ผู้เล่นทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนทีมได้ตามความเหมาะสมนะ ถ้าเกิดว่าทีมของพบเอฟที่นำเสนอไม่โอเคก็ปรับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยจ้า เฮ้ยแกอย่าเพิ่งไปนะ เกี่ยวกับพวกคอร์สอะ CNTP Special เนี่ย พบเอสอะก็ได้คิดไว้ว่าอาจจะต้องรีบปล่อยให้เร็วที่สุดภายในใกล้มกราถ้ามันไม่ทันมันอาจจะแบบว่าเฉียดๆหน่อยให้อภัยนะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์เดมีนะ โดยเนื้อหาเนี่ยก็ จะใกล้เคียงกับ CNTP 3 นะ แต่ว่ามันจะ advance ไปตรงที่ว่ามันจะเจาะลึกไปถึงตัวละครที่เอาไว้ใช้ลงหออาชีพในที่แบบว่ายากที่สุดน่ะ มันจะเป็นบังคับเลยว่าให้เก็บตัวไหนบ้างและต้องเก็บเท่าไหร่เนาะสำหรับสาย PVP ก็สามารถฟังได้ ส่วนสายฟรีถ้าอยากจะฟังก็สามารถเสียค่าสมัครสมาชิกให้กับช่องของ PROF. Ester รายเดือนแค่ 50 บาท ก็ถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมรายได้ให้กับช่องพบเอสนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า สำหรับรีวิว CNTP ครั้งที่ 3 ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หากท่านใดมีแนวคิดที่แบบว่าอยากจะทำคอนเทนต์แบบที่ใช้ทีม 3-4 ดาวในการทำคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถทำตามได้ แล้วพบเอสเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนไม่ต้องกดดันมากนะ ถ้าอยากจะอัพ 3-4 ดาวไปเป็น 5 ดาว 6 ดาวเนี่ย พบเอสว่ามันถือว่าเป็นการที่ใจดีกับตัวเองถึงที่สุดเนาะ แล้วก็ ถือเป็นการสร้างคอนเทนต์คุณภาพเลยนะ ถ้าใช้ทีมเหล่านี้ในการผ่านได้ทุกๆอย่างเนี่ย พบเอสเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ